ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Google Sheet กันนะคะ ในการหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะคะ แบบไม่แจกแจงความถี่ค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเราก็จะมาหาควอไทล์ที่ 1 กันก่อนนะคะ เราก็พิมพ์ชุดคำสั่งลงไปเลยค่ะ ค่ะคำตอบที่ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 9.25 ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาควอไทล์ที่ 3 กันนะคะ ชุดคำสั่งคล้ายกับการหาควอไทล์ที่ 1 ค่ะเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 30.5 นะคะ ต่อไปเราจะมาหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์กันค่ะ ค่ะ ค่าที่ได้นะคะเท่ากับ 10.625 ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ชุดคำสั่งของควอไทล์ที่ 1 กับควอไทล์ที่ 3 นะคะ จะเป็นชุดคำสั่งที่คล้ายกันแค่เปลี่ยนเลขตัวข้างหลังอะค่ะ ที่มันเป็นเลข 1 นะคะ ถ้าเกิดเราจะหาเป็นควอไทล์ที่ 3 นะคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นเลข 3 ค่ะ ค่ะ ส่วนการหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะคะ เราจะหา จากชุดคำสั่งนี้ค่ะ เราจะหาจากแถว B9 นะคะ กับแถว B8 ค่ะ เอามาลบกันแล้วก็หาร 2 นะคะ มันจะได้ชุดคำสั่งออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ